Cherprang TV
วันนี้แม่หนูมีฉลากมาให้ทุกคนจับสี สีอะไรรู้ไหม สีเกี่ยวกับไอติม ดึงคนละหนึ่งอัน
มานี่
มาจับฉลากก่อน <laughs> จะเข้าไปไหน
ไททันสีอะไร
ไตตันสีอะไร
ของเธอได้สีอะไรสีแดง
โอเค
สีแดง
สีแดงของพี่คิวแล้วเอาแล้ว ของพี่คิวไม่มี
ไหนขอดูหน่อย ได้สีอะไรขอดูหน่อย
ของพี่คิวได้อร่อยกันไหมคะเด็กๆโอ้โห
หนูขออันนี้ไว้ก่อน หนูขอเอาไว้รอฟันอ่ะ เย็นฟัน
ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามน้องเฌอปรางทีวีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หนูมีฉลากมาให้ทุกคนจับสี สีอะไรรู้ไหม สีเกี่ยวกับไอติม
ใช่
ถ้าคนไหนได้สีอะไรจะต้องไปจับไอติมสีนั้น โอเคไหม โอเคไหมคะมาเลือกเลยค่ะ ดึงคนละหนึ่งอัน
มานี่
มาจับฉลากก่อน <laughs> จะเข้าไปไหน
หนูเอาสีอันนี้
เปิดดูเฌอปรางได้สีอะไรเปิดดู
หนูได้สีชมพู
หนูต้องไปหา เดี๋ยวทีละคนทีละคนเฌอปรางได้สีอะไรลูก ไหนเฌอปรางได้สีอะไร
เปลี่ยนกับพี่ไหมเปลี่ยนกับพี่
ห้ามเปลี่ยนเฌอปรางได้สีน้ำตาลหรือสีช็อกโกแลตเฌอปรางจะต้องไปหาไอติมช็อกโกแลตนะลูก
หนูได้สีแดงใช่ไหมคะ
ของหนูสีแดงหนูต้องไปหาไอติมสีแดง
เอาหนูได้หนูไม่ชอบรสเนี้ย
เอาหนูได้อันนั้นหนูก็ต้องไปเอานั้นหนูได้สีอะไร
หนูได้
สีชมพูของ
ไม่ชอบ
สีส้มหาไอติมสีส้มไตตันได้สีอะไร
ได้สีชม
สีช็อกโกแลตไปหาไอติมสีช็อกโกแลต อันนี้สีครีม อันนี้สีครีมเฌอปรางจะต้องหารสนมเด็ดลูกเอาไปเลย ไปหาไอติม ไปเอาตามสีที่ตัวเองได้เลยนะ โอ้ยเบาๆนะเบาๆนะ
สีชมพู
ไหน
ไททันสีอะไร
ไตตันสีอะไร
ของเธอได้สีอะไรสีแดง
โอเค
สีแดง
สีแดงของพี่พิมพ์โอเค
สีเราสีชมพูสีชมพูมันมีสองอันนะ
สีชมพู นี
อัน่นี้ไหม
สีชมพู
ไม่เห็นชอบกินเลยว่ะเอาไปเอา
ของพี่คิวแล้วเอาแล้วของพี่คิวไม่มี
ไหนขอดูหน่อย ได้สีอะไรขอดูหน่อย
ของพี่คิวได้สีส้มไม่มีสีส้มทางนั้นให้เป็นสีเหลือง
นี่
สีเหลือง สีเหลืองมีไหม
เลย
สีเหลืองมีไหม อ้าวมี
ใช่รสเปรี้ยว
โอเค ทุกคนห้ามแกะเดี๋ยวถือกระดาษสีของทุกคนไว้ด้วยเดี๋ยวแม่หนูจ่ายเงินก่อนโอเคของเฌอปรางสีอะไรคะไหนเปิดให้เพื่อนๆดู
แล้วก็ตามด้วยไททัน
ไหนเปิดสี
พิมอยู่นี่
ของเฌอปรางสีอะไรลูก สีช็อกโกแลตของเฌอปรางหยิบอะไรมาตัวนี้ใช่ไหม โอเคถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งแกะของไตตัน สีอะไรคะ
ช็อกโกแลต
สีช็อกโกแลตเหมือนกันเหรอ
ช็อกโกแลตออกดำ
ช็อกโกแลตอันนี้ใช่ไหม ของพิมพ์สีอะไรคะ
สีแดงค่ะ
สีแดงของหนูไหน สีแดง ว้าวแตงโมเหรอ
สี
ของเราล่ะ
ชมพู
สีชมพู ของพี่คิวล่ะ
ผมสีส้ม
สีส้ม
แต่ไม่มีสีส้ม
แต่มันไม่มีสีส้มแต่วันนี้พี่คิวใส่เสื้อสีอะไร
เหลือง
ก็เลยให้หยิบสีเหลืองมาเอาไป สีเหลือง เอาแกะเลยค่ะทุกคนไปแกะดูเลย ของเฌอปรางแกะ
แกะไม่ได้
ให้พี่คิวแกะให้สีชมพูเนี่ยมันเป็นรสอะไร
รสนม
โอ้รสนมไหนของเฌอปรางว้าวอันนี้แตงโม ว้าวอันนี้ล่ะ
ช็อกโกแลต
โอ้กินเลยค่ะห้ามเอาเปลือกทิ้งอย่างนี้นะคะเด็กๆทำแบบนี้ไม่ดีนะคะ
แบบนี้ทำแบบนี้
เด็กๆจะต้องเอาขยะอันนี้ไปทิ้งถังขยะนะคะคุณเฌอปราง คุณเฌอปรางคะคุณเฌอปราง
คุณเชอปางอย่าทิ้งหน้าบ้านสิ
คุณเฌอปราง นางเฌอปรางเก็บขยะค่ะอร่อยกันไหมคะเด็กๆโอ
หนูขออันนี้ไว้ก่อนหนูขอเอาไว้ลองเย็น้ฟันอะเย็นฟัน
ฮะเย็นฟัน
หนูชอบกินไอติมแต่เลียเพราะหนูกัดแล้วหนูกัดแล้วหนูเย็นฟัน
โอ้เย็นฟันกันเฌอปรางล่ะ
หนูเย็น
หนูเย็นไหม
หนูกัดได้นิดเดียวเท่านั้น
อ๋อเหรอเก่งมากโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็มาให้เด็กๆเล่นกันเนาะเวลาไปซื้อไอติมก็ให้จับฉลากเลือกสีสักหน่อยนึงแต่สีที่เราได้ไม่ครบนะพี่คิวเนาะ โอเคค่ะฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห